สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์689 ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยไพ่ยิปซีและออราเคิล คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า สามไม้เท้า สองไม้เท้า Strength The Chariot คุณมีจิตใจที่แน่วแน่ แข็งแกร่ง เข้มแข็ง มุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว คุณมีพลังอำนาจในตัวเอง มีครอบครัวที่คุณรัก ที่คุณห่วงใย และคุณก็อยากจะให้พวกเขามีความสุข คุณไม่พึ่งพาใคร และคุณเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ คุณรู้วิธีที่จะแก้ไขปัญหา ด้วยสติปัญญา และความสามารถ คุณเอาชนะกับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆได้ คุณประสบความสำเร็จแล้วกับสิ่งที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำขึ้นไปอีกขั้น แต่คุณก็ไม่คิดที่จะหยุดเพียงแค่นั้น แม้มันจะไม่ง่ายที่จะจัดสรรสิ่งต่างๆให้ลงตัวได้ในแต่ละวัน แต่ความเป็นคุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่น มีความพยายามที่จะให้ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนเก่งที่มีความสามารถ เป็นผู้ที่ลงมือกระทำ ทำให้สำเร็จตามที่เป้าหมาย มีความชัดเจน และคุณมีความเชื่อว่าถ้าคุณไม่หยุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีลักษณะของความเป็นธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู เป็นลักษณะของธาตุดิน กันย์ มังกร พฤษภ และราศีกรกฎ มีข้อความจาก Everyday with Oracle Healing Water หลังจากที่คุณได้เพิ่งก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา ควรดูแลกายใจให้ได้พัก เพื่อกลับมามีเรี่ยวแรง มามีพลังใหม่ ให้กายใจได้สดชื่น มีชีวิตชีวา และเมื่อหายเหนื่อยแล้ว ได้เติมพลังให้กับตัวเองแล้ว ค่อยก้าวเดินต่อไป Affirmation for Acceptance บางครั้ง ก็ต้องยอมรับกับบางสิ่ง ที่ไม่อาจฝืนชะตา ปล่อยให้เป็นอดีต เป็นบทเรียน และอยู่ในความทรงจำ ถ้าบางอย่างที่เราฝืนไม่ได้ ก็แค่ยอมรับมัน Meditation for Creativity ใช้พลังสร้างสรรค์ของคุณ ในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน เติมสีสันให้กับชีวิต ใช้ความสามารถที่มีอยู่ สร้างงานที่เป็นเอกลักษณ์ คุณมีศักยภาพที่สามารถที่จะสร้างให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ข้อความจาก Believe in your own magic จงภาคภูมิใจในความเป็นตัวเอง คุณมีความสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ปรารถนาขึ้นมาได้ และอย่าลืมที่จะชื่นชมกับความสำเร็จในแต่ละก้าว สร้างสรรค์จากสิ่งที่ใกล้ตัว จงกล้าที่จะเริ่มต้น ความสำเร็จจะเกิดขึ้นมาได้ ก็จากเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงกล้าที่จะเริ่มและลงมือทำ อย่าลืมที่จะดูแลเอาใจใส่ตัวเองบ้าง ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลาได้พักออกไปเดทกับเพื่อน หรือมีโอกาสได้ชื่นชมกับความสวยงามรอบๆตัว ข้อความจาก Self Care Sacred การนั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดตั้งมั่นแห่งจิต เกิดความสำรวมจิตใจให้แน่วแน่ ให้สงบ หรือเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง ตระหนักรู้ในตัวเอง และสมาธิจะทำให้จิตของคุณมีพลัง Family ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก กับครอบครัว กับคนที่เขารักคุณด้วยความบริสุทธิ์ ความปรารถนาดีที่มีให้กัน จะช่วยเติมเต็มพลังกายพลังใจ ให้ฟื้นกลับคืนมา Create Art สร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในงานสร้างสรรค์ต่างๆในแบบของตัวเอง อาจจะเป็นงานศิลปะ หรืองานที่ใช้ความสามารถเฉพาะ ถ่ายทอดออกมาให้เป็นชิ้นงานของคุณ จาก Energy Oracle สิ่งใดที่เคยหลอกลวงคุณ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้คน หรือสิ่งใดๆก็ตามที่ไม่เป็นความจริง คุณจะทิ้งมันไว้กับอดีต และจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งและกล้าหาญของคุณ จะไม่ยอมให้อะไรมาทำร้ายคุณได้อีกต่อไป มีคนที่มีใจที่มั่นคง รอที่จะมอบความรัก เขามีใจที่หนักแน่น มั่นคง เขาจริงจัง หนักแน่น พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ เขาคนนั้นเป็นรักแท้ มีหัวใจที่ภักดี และรอที่จะมอบความรักให้ ถ้าคุณเปิดใจ ไม่ขังความรู้สึกไว้ มอบความรักให้กับคนที่คู่ควร คนที่ใช่ คุณจะพบกับความรู้สึกใหม่ กับโลกใบใหม่ ที่แสนจะโรแมนติกและสวยงาม หินออบซิเดียน เป็นหินภูเขาไฟสีดำ ใช้ในการตัดสิ่งลบ หรือสิ่งที่เป็นเนกาทีฟให้ออกไป ความแข็งแรง นำมาซึ่งความมั่นใจ ความเชื่อมั่น ความแข็งแกร่ง จะช่วยเติมพลังให้กับจิตวิญญาณของคุณอย่างต่อเนื่อง และให้คุณจงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว หรืออยู่คนเดียว